กลุ่มสนับสนุนจอมพลปได้เคลื่อนไหวรวมตัวกันที่สนามหลวงและสวนลุมพินี พร้อมกับได้ล่ารายชื่อบุคคลต่างๆ เพื่อให้สนับสนุนจอมพลปจากนั้นในวันที่ 6 เมษายน 2491 เวลาประมาณ 9 นาฬิกากลุ่มนายทหารจำนวน 4 คน ประกอบด้วยพันโทก้านจำนงภูมิเวชพลตรีสวัสดิ์สวัสดิรณชัยสวัสดิเกียรติ พันเอกขุนสินสอนชัย และพันโทละไม้อุทยานานนท์ได้แต่งกายเต็มยศขัดกระบี่ถือปืนเข้าพบนายควงอภัยวงศ์ที่บ้านพัก อ้างเหตุเรียกร้องให้นายควงจ่ายเงินจำนวน 28 ล้านบาท อันเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางกลับจากเชียงตุง หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งได้ทำการเบิกจ่ายก่อนหน้านั้นแล้วจากกระทรวงการคลังจำนวน 9 ล้านบาท แต่นายควงไม่ยอมจ่าย ซึ่งเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งกันอยู่ก่อนแล้ว จึงทำให้มีข่าวลือว่าจะเกิดการรัฐประหาร และในที่สุดขอให้นายควงลาออกจากตำแหน่งภายใน 24 ชั่วโมง โดยอ้างว่าคณะรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 เห็นว่ารัฐบาลนายควงไม่สามารถแก้ไขปัญหาภาวะเศรษฐกิจของชาติที่ตกต่ำลงได้ โดยเฉพาะค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นมาก